สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาก้อยม่วง ยำบักม่วง <laughs> ปีดมาจากต้นเมื่อกี้ เดี๋ยวฝานเปียกก่อนพี่น้อง กำลังกินพอดีเลยครับ เบิ่งเนื้อพี่น้อง สุดยอดบ่ ขูดเลยบ่เนี่ย ขูดใส่นี่เลยพี่น้อง มันเป็นเส้นงาม เส้นงามๆ เลยพี่น้อง มันนี่สุกแล้วนะครับ แต่บักม่วงตัวนี้เนี่ย คันสุกเนี่ย มันเป็นเส้น กินบ่แซ่บ มันต้องกินก่อน กินก่อนมันสุก หลายเลยพี่น้อง เส้นงามงามเลย เหลืองหุ้ย นี่เป็นตาแห้งครับพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาก็สิมีนี่ละ น้ำปลาร้า ชูรสนะครับผม มีข้าวคั่วนำ มีพริกนำพี่น้อง มีน้ำตาล มีน้ำปลา ขาดไม่ได้นะครับ เฮาปรุงตามใจชอบเลยพี่น้อง แซ่บ ใส่ผงนัวเข้าไป อันนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วทำเอง หอม ใส่พริกพี่น้อง มีแต่ส้ม โอ้ ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาร้าก่อนพี่น้อง มีน้ำจักหน่อย ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับพี่น้อง <coughs> โอ้ ย่านมันเค็ม เราเพิ่มน้ำตาลอีกสักช้อนสิ โอเค มีแนวคนเข้ากัน โอ้ หอม หอมข้าวคั่ว น่ากินมากๆ ส้มเขียวนำบ่ ว่ามันสปาเกตตี้ <laughs> แต่ในแท้มันซาวบักม่วง อยู่นี่เขาเอิ้นว่าซาวบักม่วงพี่น้อง ซาวบักม่วงแซ่บๆ คิดอยากหลังเลิกงานครับ ก้อยเอาแล้วครับ ม่วงเหิม บักม่วงเหิม แซ่บ กินส้มม่วงพี่น้อง ตั้งกล้อง <coughs> มือใหม่อยู่ ต้องขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ บ่แม่นกินขนมจีนเด้ บ่แม่นกินสปาเกตตี้ แต่ว่าเป็นซาวบักม่วง <laughs> แซ่บมากวันนี้